วันนี้มากับข่าวเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ กับค่าย zontes นะครับ ก็ มีเพื่อนๆนะครับได้ถ่ายรูปนะครับรถที่กำลังวิ่งทดสอบอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับนะเอามาลงในกลุ่มนะครับ ซึ่งค่อนข้างแน่ชัดแล้วนะครับว่า zontes กำลังจะมีการเปิดตัวนะครับรถทรง touring นะครับ นะเร็วๆนี้เลยนะครับนะตัวนี้นะน่าจะเป็นAdventure Touring นะครับน่าจะเป็น 703F นะครับ แต่เพื่อนๆที่เห็นคลิปอยู่นี้ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เอามานะครับ ตัวนี้คือ 703T นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น Sport Touring นะครับ ส่วนตัว F นี่มันจะเป็น Adventure Touring มันจะแบบ วิบากได้มากหน่อยนะครับ ก็เป็นค่อนข้างที่แน่ชัดแล้วนะครับว่า กำลังจะมีการเปิดตัว F เร็วๆนี้นะครับ 703F นะครับนะก็ ทำไมถึงมั่นใจก็ดูเปรียบเทียบที่ไฟท้ายแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูเปรียบเทียบนะครับนะก็ประมาณนี้ นะก็แต่ก็คงไม่นานนะครับ ผมว่าน่าจะมีรุ่นอื่นๆทยอยตามมาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบทรงรถ Adventure Touring นะครับนะซึ่งมันก็กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในบ้านเรานะคือมันไปท่องเที่ยวได้ทุกสถานที่นะครับไม่จะเป็นที่ ยากลำบากเป็นทางดินทางดำอะไรมันไปได้หมดนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับ skill ของผู้ขับขี่ด้วยนะแต่ผมคนหนึ่งนะผมคงจะไม่มี skill เก่งขนาดนั้นนะครับ ผมถึงชอบตัว T มากกว่าตัว F นะครับ ผมชอบทางดำนะฮะ ก็ มารอลุ้นนะครับว่าเขาจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ แต่ผมว่าไม่นานแล้วแหละมีการทดสอบขนาดนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงมอเตอร์ไซค์นะครับนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ